สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแอนอีกแล้วนะคะแอนแน่ๆค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะวันนี้แอนพามาดูรุ่น 10 ประตูค่ะ เป็นรุ่น XLT นั่นเองนะคะ ราคาตัวรถของเขานะคะ 902,000 บาทค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแอนแต่งอะไรบ้างค่ะ มาดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะแต่งเป็น F150 กระจังหน้า Raptor นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาไล่ <laughs> กันเป็นชิ้นๆไปเลยนะคะ กระจังหน้านะคะเป็นกระจังหน้า Raptor นั่นเองนะคะ เป็น FORD สีดำด้านทั้งชุดของเขาเลยนะคะ แล้วก็ built-in พร้อมไฟ 3 จุดให้เรียบร้อยจ้า มาที่กันชนด้านล่างค่ะ กันชนด้านล่างเป็นสีเดียวทั้งหมดเลยนะคะ เป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ built-in พร้อมไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยเลยนะคะ F150 จะมีไฟตัว C นะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เข้ากับตัวรถมากๆเลยจ้า มาที่ไฟค่ะ ไฟติดเพิ่มนั่นเองนะคะ ไม่ได้มีมาจากโรงงานนะคะ ไฟเป็นไฟ Mustang วิ่งเป็น3 step พร้อมไฟ daylight นะคะ ในตาไฟเป็นสี blue eye จ้า สวยมากๆเลยใช่ไหมคะ สีน้ำเงินนะคะ ตัดกับสีรถสวยมากๆเลยนะคะ สกู๊ปด้านบนค่ะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตนั่นเองนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ โลโก้ของเขาเป็นรูปม้าจ้า คันนี้ไม่ได้ยกนะคะ ซุ้มล้อเป็นแบบ 6 นิ้วนั่นเองนะคะไม่มีหมุดนั่นเองนะคะ มาดูซีรีส์ยางค่ะ ซีรีส์ยางนะคะ 265/60 นะคะ R18 นะคะลายแม็กนะคะ เป็นลายแม็กลายนางฟ้าหรือลายดอกไม้นะคะ เป็นลายยอดฮิตนั่นเองค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ส่วนแก้มข้างนะคะ เป็นสีโครเมียมค่ะ อันนี้ลูกค้าไม่ได้ครอบนั่นเองนะคะ เบ้ามือจับนะคะ กันสาดราวหลังคาใส่เพิ่มให้เลยจ้า สติกเกอร์นะคะ เป็นแบบเรียบหรูดูดีเลยนะคะ เป็นแบบไฮโซเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีคำว่า Raptor อยู่ด้านข้างด้วยค่ะ มาที่ roll bar นะคะ roll bar ด้านหลังนะคะทำเหมือน roll bar ของ Wildtrak นั่นเลยนะคะ จะสวยมากๆเลยนะคะ เข้ากับตัวรถมากๆเลยนึกว่า Wildtrak ใช่ไหมคะ แต่ไม่ใช่นะคะ เป็นรุ่น XLT นั่นเองนะคะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะ เปลี่ยนนะคะ เป็นไฟท้ายรมดำนะคะ พร้อมไฟ daylight แล้วก็ปีกผีเสื้อเป็น step นะคะ เป็น 3 step เลยนะคะ ส่วนข้อฝาท้ายนะคะ เป็น FORD นะคะ เว้นโลโก้นั่นเองนะคะ สวยมากๆ และเข้ากันได้ดีที่สุดเลยนะคะ กันชนหลังนะคะ เป็นของโรงงานมาจากโรงงานเลยนะคะ built-in พร้อมเซ็นเซอร์ทั้ง 4 จุดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในของตัวรถกันเลยนะคะ รุ่น XLT นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ จะเป็นเบาะหนังค่ะ เดินด้ายด้วยสีเทานั่นเองนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ สามารถใช้งาน Cruise Control ได้นะคะ วางสายรับสายที่พวงมาลัยได้เลย และสั่งงานด้วยเสียงที่พวงมาลัยด้วยค่ะ จอเป็นจอแบบนิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ เกียร์นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ 160 แรงม้า 385 แรงบิดค่ะ แล้วก็มีปัดน้ำฝนออโต้และก็ไฟออโต้ด้วยนะคะ ในรุ่นนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็มีระบบล้อมให้ด้วยค่ะ ลูกค้าอยากแต่ง F150 นะคะ กระจังหน้า Raptor แบบนี้นะคะ โทรหาแอนเลยค่ะ 098-982-5166 มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านนะคะ แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านนะคะ แอนขับรถไปส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ